สวัสดีครับ วันนี้ก็ ว่างๆครับวันว่างๆก็ได้เข้ามาในสวนครับ น้ำก็ เริ่มลดจนได้เห็นดินแล้วครับในบ่อข้างในก็น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีครับใสขึ้นแล้วครับ เพราะโดยปกติในบ่อแต่ละบ่อน้ำจะผุดขึ้นมาจากใต้ดินครับเป็นน้ำ ใต้ดินขึ้นมาใสๆครับทุกบ่อเลย นะครับ น้ำเราจะไม่หมดนะครับแต่ว่า ก็จะลดลงเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าน้ำจะไม่แห้งนะครับทุกบ่อ ปริมาณน้ำก็จะ ขังตัวอยู่ตลอดนะครับน้ำจะใสขึ้นมาเรื่อยครับเพราะมันจะผัดจากใต้ดินขึ้นมา เดี๋ยวเตรียมรื้อใหม่ครับตรงนี้ก็น่าจะรื้อเป็นบ่อเดียวหมดเลยครับ เอาดางเขียวเนี่ยก็คือตะข่ายเราเนี่ยขึ้นมากั้นคันคูบนเลยนะครับแต่เราจะต้องเพิ่มดินขึ้นจากการขุดนี่แหละครับเอาขึ้นไป ถมคูให้สูงขึ้นนะครับ ถมเสร็จปั๊บรอบคันคูรอบนอกเราก็จะเอา ตะข่ายเขียวพวกนี้ไปอ้อมอีกชั้นหนึ่ง อ้อมนะครับ แล้วค่อย ขาดเหลือแล้วค่อยซื้อเพิ่ม อ้อมเลยนะครับมาถึงตรงนี้เราก็จะทำเป็น ทางปิด ครับทางตรงนี้เป็นทางปิดเลยเพราะว่ามันจะเป็นช่องทางระหว่างด้านหลัง น้ำอาจจะทะลักเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นช่องปิดดินถมขึ้นนะครับให้สูงเท่ากับคันคูไปนะครับ ยางนาก็ออกใบแล้วครับ ก็รอดแล้วครับตอนนั้นก็ท่วมประมาณนี้ได้ นะครับ ท่วมตรงนี้เลยความสูงของตรงนี้นะครับ ก็เริ่มออกใหม่แล้วครับยางนาเรา นี่ก็ออกใบเขียวขึ้น ครับ ก็น่าจะรอดแล้วครับแต่เราจะมีการเพิ่ม หน้ากว้างออกมาอีกครับให้มาอยู่ระดับต้น เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับ เอาดินจากนี่แหละครับขึ้นมาแต่ตรงนี้จะต้องสูงขึ้นครับ เป็นช่องทางที่น้ำจะเข้าด้านหลังนะครับ เริ่มเห็นดินแล้วครับน้ำก็ลงเรื่อย ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็รอกันครับต้นเดือนหน้า ก็น่าจะเริ่ม บูรณาการกันนะครับทำไปเรื่อยๆ นี่ครับต้นนี้ก็ จากที่น้ำท่วมนะครับเนี่ยต้นนี้ก็ออกแล้วครับออก เครือออกผลครับ ครับบรรยากาศ อากาศดีครับวันนี้ มีแดดหน่อย นี่ยางนาครับ รอดครับ มะม่วงก็รอด กล้วยตัวนี้ไม่แน่ครับอาจจะไม่รอดครับ ครับบรรยากาศในสวน ด้านหลังก็ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เซนครับด้านหลัง จากท่วมขึ้นมาเนี่ยเกือบ3 เมตร2 เมตรครึ่ง ครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 50 เซนได้ประมาณนี้ครับด้านหลังถนนนะครับนี่ ถนนด้านหลังมะม่วงน่าจะรอดครับตอนนี้ นี่ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆครับน้ำ นี่ครับฝรั่งเรา ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดครับได้ออกผลตอนนั้นน้ำท่วมก็สูงครับตรงนี้ครับเพราะว่าปริมาณ น้ำตรงนี้สูงมากเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะต่ำกว่าเพื่อนนะครับคูตรงนี้ ประมาณ80 เซนนี่ครับออกผลนะครับ ท่วมตอนนั้นก็ประมาณนี้เลยครับ ท่วมฝรั่งเรา นะครับ แต่ว่าออกผลครับไม่ตายครับ ได้จะได้เก็บกินครับ ทางนี้ก็ ออกผลนึงครับ ฝรั่งอันนี้ไม่รอดครับตาย ก็ คอยบูรณาการกันใหม่ครับ เดือนหน้านี้ก็คงจะได้เริ่มแล้ว ทางนู้นก็ข้าวเหมือนจะตายนะครับ ตอนแรกแต่ก็ ผ่านไป จากน้ำท่วมก็ตีไปสักประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับตอนนี้กลับเป็นใบเขียวตั้งขึ้นมาแล้วครับ นี่ไผ่ต้นนี้ก็น่าจะรอดที่ว่ามาปลูกใหม่ อันนี้ไม่น่ารอดครับไผ่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม่น่ารอด แต่ข้าวครับ จากตอนแรกๆล้มหมดนะครับเนี่ยตั้งชูชันขึ้นมาแล้วครับ ครับก็เตรียมน่าจะมีการออกรวงเขียวขึ้นมาแล้วครับด้านนู้นก็เขียวขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็น่าจะได้เก็บ เกี่ยว ผลผลิตข้าวอยู่นะครับแต่ก็ ไม่รู้จะสมบูรณ์ขนาดไหนไม่รู้จะได้เยอะขนาดไหน ก็รอลุ้นกันครับ กอไผ่เราครับที่เราเก็บ หน่อกินตลอดนะครับทีนี้ก็บ่อเดิมก็น้ำลดลงไปอย่างได้เยอะแล้วครับ ปลาก็ยังเยอะอยู่ครับข้างใน ครับบรรยากาศรอบๆ ธรรมชาติอยู่ในสวนครับ ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวยังไงพบเจอกันใหม่ครับ